สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มาคนเดียวในรายการก่อนนะครับผม คืออยากจะมาเทสรายการตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนครับว่าผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ เอ่อ ประสบการณ์แปลกๆที่ญี่ปุ่นนี่เองนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะพอได้ยินข่าวหรือว่าอาจจะฟังเรื่องผีเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เนื่องด้วยหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าผมอยู่ญี่ปุ่นในตอนนี้นั่นเองนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับ คัดจมูกทั้งสองข้างเลย คือค่อนข้างทรมานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหายใจทางปาก เข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับผม ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเมืองที่เจริญแล้ว ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรพวกนี้หรอก แต่คุณจะหารู้ไหมนะครับ มุมมองเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นในเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้ ถ้าย้อนไปฟังเรื่องราวสมัยก่อนนะครับ หมู่เกาะเนี่ยเป็นหมู่เกาะแห่งแบบว่า เรื่องอะไรพวกนี้แบบเยอะและค่อนข้างแรงด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเด็กสมัยนี้ทุกวันนี้ก็มองภาพลักษณ์ญี่ปุ่นเปลี่ยนไป เป็นเมืองที่ศิวิไลซ์มากขึ้น และก็เป็นเมืองที่ไม่มีเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วคุณหารู้ไหมครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ไอ้เรื่องแบบนี้ที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ และผู้คนกลัวไอ้เรื่องพวกนี้พอๆกับคนไทยเลย และซึ่งสิ่งที่ผมไปประสบพบเจอมานั้น ผมก็จะเล่าให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้แหละกันนะครับผม เมื่อกี้คือเกริ่นนะ เกริ่นนานนิดนึง เอาละเข้าเรื่องเลยดีกว่า ผมมาอยู่ที่นี่นะครับ ประสบการณ์แรกที่ผมเจอก็คือผมฝันแปลกๆ คือคืนนั้นนะผมฝันว่ามีคนไปล่าท้าผีนะครับ แล้วผมอะเป็นคนที่กำลังยืนดู เหมือนผมเป็นวิญญาณที่กำลังยืนยืนดูคนที่เขามาล่าท้าผีนะครับ เหมือนฝันว่าเราอะเป็นคนคนนั้นที่กำลังเป็นวิญญาณนั่นแหละ เออ แล้วก็กำลังมองดูคนมาล่าท้าผีนะครับ อยู่ๆผมก็แบบว่าในความฝันนะ ผมก็เห็นตัวเองอะค่อยๆลอยเข้าไปหาเขานะครับ แล้วพอเข้าไปในร่างของเขาปุ๊บ มันเห็นนิมิต เห็นนิมิตว่ามีใครสักคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนรถบัส พอรถบัสออกข้ามสะพานรถ รถไปทำท่าไหนไม่รู้นะครับ แต่มันคว่ำ แล้วมันพลิกคว่ำแล้วคือมันหงายเลยอะ รถหงายตกเลย คือไม่เห็นใครนอกจากตัวผมเองนะครับ ที่นั่งอยู่ในรถ แล้วก็คอหักนี่นะ แล้วก็กลายเป็นวิญญาณ กลายเป็นวิญญาณแล้วค่อยๆลอยออกจากร่างนะครับ ลอยออกมาแล้วก็ลอยขึ้นไปบนฟ้า ล่องลอยแบบควบคุมไม่ได้ ความรู้สึกมันเหงามากครับ มันเหงา มันแบบว่าไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับผม รู้สึกว่าแบบเราอยากจะบอกใครสักคนหนึ่ง ความรู้สึกเหงา ความรู้สึกอยากร้องไห้ ความรู้สึกอยากบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง ทั้งคำมั่นสัญญาอะไรต่างๆที่ยังแบบทำไม่สำเร็จนะครับ ในตอนนั้นคือแบบความรู้สึกนั้นเลยนะ มันเหงา มันโดดเดี่ยว มันอยากจะร้องไห้ มันแบบความรู้สึกเหมือนว่าเราตายไปแล้วนะครับ นึกถึงแบบครอบครัว นึกถึงเพื่อน นึกถึงหลายๆคน ยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพวกเขาเลย อะไรประมาณเนี้ย ก็ตื่นขึ้นมานะ อันนี้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝัน ก็ยังโชคดีที่ว่ามันเป็นแค่ความฝันนะครับ ตื่นขึ้นมาตีสองนะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยรุ่นพี่เข้ากะดึกครับ แล้วผมนอนอยู่ในห้องคนเดียว ผมไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลยนะยอมรับตรงๆว่าตื่นขึ้นมาแล้วเหมือนมีคนอยู่ในห้องร่วมกันกับผมแต่ทั้งที่ไม่ใช่ รุ่นพี่นะครับเป็น ความรู้สึกที่แปลกประหลาดมากผมหันหน้าไปทางประตูนะครับซึ่ง ห้องรุ่นพี่นี่จะอยู่ข้างหลังของผมนะ ผมก็นอนหันหัวไปทางห้องเขานั่นแหละนะคือถ้าจะเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้อง เดินจากฝั่งขวาทะลุเข้าไปนะครับมันจะมีประตูอยู่นะซึ่งผมก็รู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ตรงประตูตรงนั้นนะครับเป็นประตูเลื่อนประตูไม้ประตูเลื่อนไม่ได้แบบหนักอะไรขนาดนั้นแค่ประตูเบาๆเปิด ปิดไปมาเฉยๆนะครับนั่นแหละครับเป็นความรู้สึกแรกที่ผมเพิ่งรู้สึกครั้งแรกในชีวิตแล้วครับว่ามีคนมายืนอยู่ในห้องมีคนอยู่ในห้องกับผมนะครับทั้งที่มันไม่มีใครเลยแล้วพอตื่นขึ้นมาครับผมก็รู้สึกว่า มีอาการ เป็นหวัดเจ็บคอนะครับมันจะเป็นไข้เลยนะ ต่อจากนั้นผมก็นอนต่อนะครับนอนต่อแล้วก็ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณยี่สิบต้นๆนะมานั่งอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็ผมในตอนนั้นก็น่าจะกำลังคลุมโปงอยู่นะ ในฝันก็แดดประมาณสักช่วง สิบโมงเช้าอะไรประมาณนี้นะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ เขาก็ถามผมว่า เห็นสภาพคนนั้นแล้วสงสารไหมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ตอบไปว่าก็ใช่ก็สงสารอยู่นะครับน่าสงสารเลยแหละ ทีนี้เขาก็ถาม มาอีกคำถามหนึ่งนะครับ ว่า เห็นแบบนี้แล้วเราจะเข้าไป ยุ่งกับเขาไหมนะครับไม่ได้เข้าไปช่วยนะ เราจะเข้าไปยุ่งกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็ตอบไปว่า เราจะเข้าไปยุ่งทำไมมันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ ผมก็โดนสวนกลับมาเลยเนี่ยโดน ด่าตะคอกอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ ไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้างนะครับแต่ทำถ้าจำได้ก็ประมาณว่า ทำไม ทำไมจะไม่ต้องเข้าไปยุ่งเนี่ยเป็นเสียงที่กระแทกแดกดันมากเลยนะและเป็นเสียงที่ในฝันนะผมกลัวมากนะครับ ผมคุมโปงแล้วผมไม่กล้าเปิดออกมาเลยนะ ขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยวจะพูดคำนี้นะครับ คัดจมูกสองข้างมันโคตรทรมานเลยนะครับ เหมือนคุณแบบ ปิดจมูกแล้วก็พูดไปอย่างเงี้ย มันไม่แตกต่างกันเลยนะครับคุณต้องพยายามใช้เสียงเนี่ยถ้าผมไม่ได้แบบถ้าผมไม่ได้แบบควบคุมเสียงตัวเองเสียงผมมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเหมือนมันบีบจมูกนะแต่ที่ไม่ได้บีบจมูกนะครับ ซึ่งเอาละ นั่นแหละครับคนเป็นหวัดแต่เรื่องผมค่อนข้างเอ่อ ค่อนข้างเก่งนะครับไม่ได้มืออาชีพขนาดนั้นนะแต่ว่าค่อนข้างเก่ง ในเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ขนาดมือหรอกนะครับผมเล่าต่อเลยแล้วกันในโทนเสียงอย่างกี้นะครับผม เอาจริงๆเหตุการณ์นี้มันก็เมื่อนานไปแล้วแหละประมาณสัก สี่ห้า เดือนที่แล้วเลยนะครับพอตื่นมาก็ ไข้จับเลยนะครับเป็นไข้เลยอะไรประมาณนี้ วันศุกร์ผมก็ลาลางานเลยนะครับ พอพอวันศุกร์ผมก็ลางานเลยนะวันนั้นเป็นวันพฤหัสมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะไรต่างๆมันแบบมันจำไม่ได้ครับ ผมจำได้แค่เรื่องราวมันก็ประมาณนั้นแหละนะ เช้าอาทิตย์ผมฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้ผมหายไข้แล้วนะเริ่มหายไข้แล้วนะครับ ก็เหมือนกับตอนนี้แหละเริ่มหายไข้แล้วนะครับ ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวไม่สูงมากแล้วก็ไม่ได้เตี้ยมากนะครับผิวแทนอยู่ๆก็เดิน เข้ามาในห้องซึ่ง อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าผมหันหัวไปทาง ห้องของรุ่นพี่นะครับ แล้วผมหันหน้าไปทางประตูนะ ซึ่งผมก็เห็นว่ามีคนเดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามาเดินเดินเปิดประตูเข้ามาเลยแล้วก็กำลังจะเดินไปข้างหลังนะครับ ในฝันนะครับเปิดประตูประตูมันเปิดอยู่นะครับพอกำลังจะเดินผ่านห้องไปผ่านห้องของผมไปนะ ก็ได้ยินเสียงหัวเราะ คิกนิดหน่อยนะครับ เดินผ่านเข้าไปนั่นแหละนะครับ ซึ่งในฝันผมก็นึกว่ามันคือความเป็นจริงนะครับมันฝันมันเสมือนจริงมากเลยนะ ผมก็เลย ชะโงกไปดูนะผมไม่รู้ว่าตัวเองฝันด้วยแต่ฝันมันเสมือนจริงด้วยนะครับ ชะโงกไปดูก็เห็น นางก็นอนกับรุ่นพี่ข้างหลังสองคนนะครับนอนอยู่สองคนนั่นแหละแต่เขาก็ไม่ได้นอนติดกันขนาดนั้น นอนเว้นระยะห่างผมทีแรกผมก็นึกว่าแฟนเขา พูดตรงๆเลยนะครับก็วันอาทิตย์เนาะอะไรเงี้ย เขาเอ้ยมาแต่เช้าอยู่ว่าหรือหรือใครวะอะไรเงี้ยแต่ทำไมต้องแบบมาเดินผ่านแล้วก็หัวเราะคิกคักด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ผมก็แอบส่องอยู่สองรอบนะครับเอาไปมา การนอนมันแปลกๆรู้สึกว่า จาก นางก็นอนอยู่ฝั่ง ทางขวาของรุ่นพี่นะครับ พอชะเง้อชะเง้อไปมองรอบที่สอง ก็เห็นว่านอนฝั่งซ้าย นะครับไกลผมออกมาเรื่อยๆเนี่ยนี่เป็นเหตุการณ์แปลกๆเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้น กับ หอพักแห่งนี้นะครับกับที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ เหตุการณ์ต่อมาเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่ เป็นเหตุการณ์อันนี้ไม่แน่ใจครับมันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่แบบถ้าใน stream นะ stream ย้อนหลังนะครับ ประมาณสัก สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับ ผมก็จะชอบบ่นใน stream ว่าใครมันมาเคาะห้องปึ้งปึ้งปังปังอะไรเงี้ย ไอ้ห้องนี้ก็เคาะเคาะกันไปเคาะกันมานะครับเคาะสะท้อนกันไปสะท้อนกันมาไอ้ห้องนี้เคาะก็เคาะคืนอะไรเงี้ย พอไอ้ห้องข้างบนเคาะกันก็แบบอยากให้ข้างบนเงียบก็เคาะไอ้ข้างล่างก็เคาะลงไปอะไรประมาณนี้ ก็เลยเคาะกันไปเคาะกันมา ไม่จบสักทีละเคาะกันอยู่ตรงนู้นเหมือนสงครามห้องอะไรประมาณนี้ก็อยู่กันอย่างนี้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะครับมาเคาะตั้งแต่เช้าเลยนะบางทีบางคืนก็นอนหลับมาเคาะอะไรปังปังปังห้องนี้เคาะห้องนู้นก็เคาะอะไรเงี้ยแบบพอเคาะกันไปเคาะกันมา ก็เลยรายงานเล่าแล้วก็ส่งให้ เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับหรือว่าใครเจ้าของหออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นแค่เจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับเท่าที่ทราบเนี่ย ก็เข้ามาดูเข้ามาเช็คนะครับก็สืบไปสืบมาก็พบว่าไอ้เสียงนั้นมันมามันเริ่มจากไหนมันเริ่มจากไหนสืบไปสืบมาก็พบว่ามันมาจากห้องนี้นะครับห้องแบบว่า ห้องข้างบนด้วยแหละนะครับไม่แน่ใจว่าห้องไหนนะ พอสืบไปสืบมาปุ๊บอ๋อห้องนี้เหรอที่มันเสียงมันเริ่มมาจากห้องนี้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ครับสืบไปมาเจอห้องนี้ก็เลยเช็คดูมีใครอยู่ห้องนี้ใครอาศัยอยู่ห้องนี้ครับ ปรากฏว่า มันไม่มีใครอยู่ แล้วก็ไปสืบไปถามอีกห้องนึง ก็พบว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะครับได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วก็เคาะปึ้งปึ้งปังปัง ก็เลยเคาะคืนนะครับเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ แต่สุดท้ายแล้ว ไอ้ห้องนั้นอะมันไม่มีใครอยู่นะครับ ไปถามอีกห้องนึงห้องนึงก็บอกว่าได้ยินเสียง ตายายทะเลาะกัน <laughs> นะครับ อันนี้ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องของห้องเนี่ยมีแน่นอนนะครับ อันนี้ เท่าที่ไปฟังมานะครับทีเนี้ย เหตุการณ์ต่อมาเมื่อไม่นานก่อนปีใหม่เลยครับอันนี้ก่อนปีใหม่เลยผมย้ำก่อนปีใหม่อันนี้คือห้องของผมเองครับผมฝันถึงห้องของผมอีกแล้วครับ ปกติแล้วผมจะต้องเดินทางไปหาไอ้ปอนนะแต่ว่ารอบเนี้ย ไอ้ปอนมันมาหาผมนะครับอันนี้ในฝันนะ ฝันว่าไอ้ปอนมาหาผมดีใจมากเลยนะครับ เราแบบในฝันเราไปเที่ยวปีใหม่ด้วยกันนะครับให้ปอนมาเอาของมาไว้ห้องผมก่อนแล้วค่อยพา ไปออกไปเที่ยวกับพี่ออฟอะไรพวกนี้นะครับผมก็พาไปเที่ยวสามคนในฝัน ทีเนี้ย ก่อนที่จะออกจากห้องนะครับ เช้าวันต่อมานะในฝันนะความรู้สึกในฝันนะนี่มันถึงในฝันไอ้ปอนอะ ออกไปจากห้องก่อนผมกับพี่ออฟ ซึ่ง ผมกับ รุ่นพี่ ก็กำลังจะออกไปที่ใดสักที่หนึ่งน่าจะออกไปข้างนอกเหมือนกันนะครับ พอพี่แกปิดไฟห้องแก เสียงร้องไห้มาเลยครับ เสียงร้องไห้ใครไม่รู้นะในฝันเป็นเสียงร้องไห้ดังและชัดเจนมากจนแบบผมขนลุกและกลัว รุ่นพี่ก็ไม่กล้าไปเปิดไฟห้องนั้นเลยนะครับทั้งที่ไฟ สวิตช์ไฟมันอยู่ห้องผมเอง นะ ไม่กล้าเปิดนะครับ ปิดปุ๊บเสียงร้องไห้ดังมาเลยครับก็เลยผมก็เลยบ่นในฝันว่าไอ้ปอนมึงพาใครมาอีกเลยนี่ ครับ อันนี้คือความฝันล่าสุดที่ผมฝันนะเป็นฝันที่แปลกมากนะครับ แต่เอาจริงๆคือผมอยู่ผมบอกว่าอยากเจอผียังเลยว่าไม่มีไม่มี มาให้เจอสักทีดีว่าอะไรเงี้ยก็ไม่เคยเจอนะครับมีแต่เจอเรื่องแปลกๆในฝันแค่นั้นเองนะครับต่อมาครับ อันนี้ได้ยินจากรุ่นพี่ รุ่นพี่ฝันประหลาดๆฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อยู่ในห้อง แล้วก็เรื่องราวหลังจากนั้นก็อะไรไม่รู้นะครับรู้แค่ว่า ผมฝันเสร็จปุ๊บรุ่นพี่เจอต่อ <laughs> นะครับ ฝันเห็นผู้หญิงนะครับทำนองประมาณว่า มาร้องไห้ให้ฟังเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆของหอพักของผมแต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ยัง อยู่ในความสงบนะครับ ห้องผมนี่ก็เก่ามากเลยครับเป็นห้องที่ เอ่ออยู่กันมาหลายรุ่นนะครับ สองศูนย์สอง น่าจะเป็นห้องที่ถูกใช้งานบ่อยที่สุด และก็น่าจะมี ตำนานหรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะครับ นั่นแหละครับเรื่องเล่าที่ผมจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้เพื่อเป็นการเกริ่นและก็เป็นการเปิด รายการเคาะสนิมของผมนะครับ ซึ่งเพื่อนได้ไม่มาเนี่ยเพราะว่า มันกลัวนอนไม่หลับนะครับตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะมันก็คงจะเป็นเวลานอนนั่นแหละนะครับ ก็ไม่เป็นไรจริงๆเพื่อนผมก็เจอเหมือนกันนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเจออะไร น่าจะเจอผู้หญิงเหมือนกันนะครับ บุกเข้าไปในห้องเหมือนกันนะฝันว่าเห็นผู้หญิงเข้ามานอนในห้องนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ล่าสุดก็ไอ้ปอนก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบรุ่นพี่นอนคว่ำหน้าแล้วแบบไม่ยอมปิดนาฬิกาปลุกนั้นมัวแต่นอนชักดิ้นชักงอพี่แกก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรนะครับ แต่ทำไมไม่ลุกมาปลุกนาฬิกาไม่ลุกมาปิดนาฬิกาปลุกนะครับวันนั้นผมก็นอนอยู่ด้วยนะครับ ผมจำได้อยู่นะมันคืนเที่ยวปีใหม่นะครับไปนอนห้องเขานาฬิกาดังกริ๊งกริ๊งรุ่นพี่ก็ไม่ยอมมาปลุกแล้วรุ่นพี่ก็ไม่ยอมลุกขึ้นมาปิดนาฬิกาปลุกนะครับซึ่งไอ้ปอนลุกไปปิดให้แต่พบว่าพี่แกนั้นเหมือนมีอาการแปลกๆนะครับนั่นแหละนะฝากรายการใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เรื่องเล่าในยามค่ำคืนหน้ากองไฟของเราและเล่าก่อนนอนกันอย่างนี้เอาไว้ในเพียงเท่านี้กันครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม